ก็ดูนะครับ อ่า เครื่องนะครับ T สองเก้าห้านะครับ เป็นแท็บนะครับ ติดล็อกนะครับ FRP นะครับ ก็ วิธีการปลดนะครับ ถ้าไม่อยากบายพาสนะครับ หรือว่าเสียออนไลน์นะครับ ก็ให้ทำหลักการนี้นะครับ อ่า สแกนนะครับปั๊บนะสแกน ครับต่อซ้ายเสร็จปุ๊บสแกนนะครับ ถ้าเจอแบบนี้นะครับ ถือว่าเจอเครื่องแล้วนะครับ ก็ มาที่ user pass นะครับ ก็ให้เราเลื่อนมาปั๊บนะครับ หาคำว่านะครับ study นะฮะ study persistent นะครับ ปึ๊บติ๊กสองอันนี้นะครับ สั่ง erase นะฮะ ปั๊บนะ erase เสร็จแล้วแป๊บเดียวนะฮะ จากนั้น special task นะครับ เลือก clear FRP lock นะฮะ ปั๊บ จากนั้น in identify ดูอีกทีหนึ่งนะฮะ
ก็บอกเปิดไม่ติดทั้งคู่แล้วก็เดินไป
อ่า เรียบร้อยครับ
แต่ว่าอันนั้นเป็นที่แบบนะ
เรียบร้อยนะครับ จบงานนะครับ ปิดโปรแกรมไปเลยปั๊บเสร็จแล้วนะครับ อันนี้ต่อง่ายนะครับ ต่อสายหกเส้นนะฮะง่ายๆ สบายๆนะครับ
ไม่ต้องล้างเย็ดต่อไปเลย น้ำสองไม่กินนิดๆฟิวชั่นมันได้
เสร็จแล้วนะครับ
ฮะ เอา